ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ມາກິນຕົ້ມເສັ້ນລ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຕົ້ມເສັ້ນລ່ອນພີ່ນ້ອງ ອ້ນຄິດຢາກເນາະ ສົດຮ້ອນໆພີ່ນ້ອງ ບ່າວເຕ້ເພິ່ນໄປຊື້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມາກິນນຳກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ກິນເສັ້ນລ່ອນ. ນ້ອງອໍໂຕ້ຢູ່ນຳພໍ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຄົນລະເທື່ອເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າຄືມື້ວານນີ້ແຫຼະ ກິນແລ້ວໄຫ້ແລ້ວໄດ້ລຸກໄດ້ແລ່ນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍບໍ່ກິນ ປ່ຽນກັນກິນເອົາພີ່ນ້ອງ. ແຊບ. ລົມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ລົມໜາວ 18 ອົງສາພີ່ນ້ອງ 18 ອົງສາ ໜາວລົມ. ຄັນເລື່ອງໜາວມັນກໍຊິບໍ່ນະປານໃດພີ່ນ້ອງ 18 19 ອົງສາ ມັນລົມເດ້ ມັນລົມມັນກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ໜາວພີ່ນ້ອງ. ໜ້າອ້ນນະລອກໆພີ່ນ້ອງ. ມີ FC ເພິ່ນວ່າ ຝ້າອ້ນເລີ່ມຈາງແລ້ວວ່າ ອ້ນເກີດລູກແລ້ວນະ ຝ້າເລີ່ມຈາງວ່າ. ເພາະວ່າຕອນອ້ນຖືພາຫັ້ນ ມັນດຳກວ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
มีแต่ว่าให้ลูกได้ 2-3 เดือนก่อนพี่น้อง อ้นจั่งสิซื้อครีมมาทา ทาขอบทาครีม มี FC เพิ่นติเตือนอ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นติเตือนอ้นมาเรื่องการอยู่การกินของอ้นแหละพี่น้องเอ้ย อ้นก็ขอบพระคุณ ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ติเตือนมาน้องอ้น เพิ่นก็ติเตือนเฮาแนวดีต่อสุขภาพตัวเองนี่ ร่างกายตัวเองนี่แหละพี่น้อง น้องอ้น เจ้าอย่ากินข้าวหลายเด้อ จั่งซั้นนี่ ข้าวมันเป็นแป้ง จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ เพราะว่าบาดแผลทางในแม่นอยู่เจ้า บาดแผลทางนอกมันคือแห้ง คือมันดี แต่ทางในมันยังบ่ได้ดี เพิ่นว่าเนาะ เจ้ากินให้ระวังแหน่เด้อ เพิ่นว่า ที่เว้านี่ก็เป็นห่วงเจ้า เพิ่นว่า ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบมุกขอบใจหลายๆ ก็ขอบมุกขอบใจ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ติเตือนอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิป ขอบมุกขอบใจที่เป็นห่วงอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย อากาศกันเริ่มหนาวแล้ว ขอให้ FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็ได้พี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อจ้าพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆที่ติเตือนเนาะพี่น้องเนาะ คือผักนี่พี่น้องเอ้ย ผักดิบนี่เพิ่นก็บ่ให้กินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกกินนม เพราะว่าลูกบ่ได้กินนมอ้นแล้วพี่น้อง กินนมฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ้นปั๊มแล้วน้ำนมมันบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าอ้นยังกินบ่น้ำฮ้อน คืออ้นต้มหว่านจอดกินพี่น้อง ต้มหว่านจอดกินนะ อ้นบ่ได้ปะ เพราะว่าอยากให้มันจอด อยากให้มันดีไวๆ ແລ້ວກໍນ້ຳຂີງອະ ນ້ຳຂີງອະ ອ້ນຢຸດກິນແລ້ວ ອ້ນບໍ່ໄດ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳຂີງອະ. ໄຫ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງໃນ ໄຫ້ ເພິ່ນຢູ່ນຳພໍ່ເພິ່ນ. ສ່ວນມາກລູກກະຊ່ວງນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ໃຫ້ບ່າວເຕ້ອຸ້ມ ບ່າວເຕ້ເອົາສາກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຈະອ້ນເອົາອຸ້ມ ຈະຕັກຈະຫຍັງມາອຸ້ມພີ່ນ້ອງ. ຖາມວ່າຍັງເຈັບບໍ່ ບາດກໍເຈັບຢູ່ ເວລາໄອເວລາຈາມກໍເຈັບ. ແມ້ແຕ່ເຮົາອຸ້ມລູກນີ້ ກາງຄືນເນາະ ເດັກນ້ອຍມັນຊິມັກຕື່ນມັກໄຫ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາອຸ້ມຂຶ້ນອຸ້ມລົງ ເຮົາອຸ້ມຂຶ້ນອຸ້ມລົງຫັ້ນນະ ເວລາເຮົາອຸ້ມຂຶ້ນ ເຮົາອຸ້ມກິນນົມກິນຫຍັງ ເຮົາກໍອຸ້ມພາດສະບ່າ ອຸ້ມຂຶ້ນ ເອົາລົງນອນ ລູກໄຫ້ເຮົາກໍອຸ້ມຂຶ້ນແບບນີ້ນະ ອຸ້ມຂຶ້ນອຸ້ມລົງ ມັນກໍເຈັບກະເຄືອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິດຄືນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸ້ມຂຶ້ນອຸ້ມລົງ ທຸກເກືອບຊົ່ວໂມງຕື່ນເນາະ ນ້ອງເພິ່ນຕື່ນ. ກາງຄືນນະໝາເຫົ່າເຫົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ตอนยังบ่ทันได้มีลูกน้อยพี่น้องเอ้ยหมาเห่าหมาหยังแม่นลุกมาจอบเบิ่งไขตู้ส่องเบิ่งได้พี่น้องเอ้ยอ้นน่ะตอนช่วงถือพาน้องน่ะ บัดพอเกิดลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เกิดลูกเกิดเต้าแล้วเรียบร้อยผัด คิดย้านพี่น้องจะลุกมาส่องเบิ่งก็คิดย้านเด้พี่น้องเอ้ยตอนนั้นเพิ่นบ่ได้คิดย้านเลยพี่น้องเอ้ย หมาเห่าอยากมาส่องมาหยังก็บ่กล้าไขตู้ลุกมาส่องเบิ่งอะนะ แต่ตอนถือพาน้องตอนบ่ทันได้อันนั้นน่ะป๊าดโต หมาบ่เห่านี่หมาเห่านี่หูดีขนาดแล้วลุกมาส่องเบิ่ง เดี๋ยวนี้ย้านพี่น้องอ้นน่ะ เอาคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้าพี่น้องลาไปก่อนสบายดีพี่น้อง